ครับพี่พอดีผมประกันนะครับจะดีจะสอบถามนิดนึงนะครับพี่ มันจะมีว40แถวแถว
ค่ะ
สี่คิ้วไหมครับวันที่สองอ่ะวันที่สองปีเนี้ยครับ ประมาณทุ่มกว่าๆครับ
สักครู่นะคะ ที่สองเป็นรถอะไรกับรถอะไร
เออเป็นรถมอไซค์เสียหลักล้มอะครับ
ซื้อมาอย่างดีเลยมา แล้วเช้าเย็นกลับเหรอพี่ ออกตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
เห็นครับอาจารย์
อยู่คืนพิเศษเหรอ
พักเวร
อ๋อเสาร์อาทิตย์ เออใช้ชีวิตบ้าง ทำงานหนักนาน แต่ปีที่แล้วไม่ค่อยได้เที่ยวเลย
ประมาณกี่ทุ่มนะคะ
ประมาณทุ่มหนึ่งครับพี่
ประมาณทุ่มหนึ่ง
ครับผมพอดีมอไซค์อะขับจากโชคชัยเดชอุดมนะครับไปจะเข้ามิตรภาพ ไอ้ตรงนั้นมันเป็นโค้งบังคับเลี้ยวซ้ายอะครับที่จะเข้าไปเข้าถนนมิตรภาพอะฮะ
ประมาณ
ผม
เดี๋ยวนะคะประมาณ18:56หรือเปล่า ประมาณ
18.56ใช่ครับ
ต่างระดับ
อ๋อเป็นต่างระดับเนาะ
อ๋อเดี๋ยวนะคะ ขึ้นมิตรภาพเขามาจากไหนนะคะ
เขามาจากอำนาจเจริญอ่ะพี่ก็คือมาทางเส้นโชคชัยเดชอุดมอะครับแล้วจะ
มาจากเส้นสาย24ใช่ค่ะ มาช่วงประมาณ18:56 นาที
เออ เป็นรถบิ๊กไบค์อะครับพี่
เป็นรถจักรยานยนต์
ไม่ติดมีป้ายทะเบียนไหมนะ
อืมในนี้ ไม่มี
อ๋อเป็นชื่
บอกไว้
อคุณ ชื่อคุณอะไรนะเดี๋ยวนะ
น้องเขียนตัวเล็กมากธานีหรือเปล่าคะ
พอดีผม ใช่ใช่ฮะ
ธานีมาคา
ธานีมาหา หรืออะไรเนี่ยฮะ
หรืออะไรมาหา
อ่าโอเค ครับพี่
45 ปี
ใช่ครับ
อันเลขที่ 45
เออ จะสอบถามนิดนึงว่ากู้ภัยท่านไหนได้เข้าไปช่วยเขานะครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
พอดีผมเป็นประกันของวิริยะประกันภัยครับ
เป็นรถ P4
ใช่เป็นรถบิ๊กไบค์เลย
เดี๋ยวจะลองให้น้องมาคุยด้วยนะคะให้ชุดที่เขาปฏิบัติการ
ได้ครับ ได้ขอบพระคุณมากครับ
มาคุยด้วย รอสักครู่นะคะ
ครับผม อยู่ไหน
ชุดวสี่
เจอแล้วเหรอ
สี่ที่วสี่เหตุวสี่ติดเป็นบิ๊กไบค์ว40ด้วยตนเองต่างระดับสีคิ้ว
ฮะ
เป็นทีมของพี่สี่อ่ะให้ไปวสี่ให้มาหา มารับว13นะ ชุดวสี่รถพีสี่ที่วสี่เหตุวสี่ติดบิ๊กไบค์ต่างระดับสีคิ้ววันที่2เวลา 18 นาฬิกากว่าๆมารับว13หน่อย
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมวิริยะประกันภัยนะครับพี่
ค่ะ
จะรบกวนนิดนึงครับวันเกิดเหตุนี่คือคุณพี่ออกไปช่วยเหลือเขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนำส่งโรงพยาบาลเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับแล้วคุณพี่มีรูปไหมครับ รูปตอนรูปถ่ายอะครับ
ไอ้ วันนั้นไม่ได้ถ่ายกันเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับแต่ว่า ก็คือไม่ได้ถ่ายรูปไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมครับ แล้ว พอดีรถบิ๊กไบค์อะมันเสียหายค่อนข้างสูงครับประกันก็เลยต้องทำเรื่องอาจจะต้องรบกวนแบบไปเหมือนกับอาจจะให้พนักงานเขาไปสอบพยานนิดนึงนะครับ
อ๋อ ลงใจ
เดี๋ยวผมขอเบอร์ส่วนตัวได้ไหมครับสะดวกไหม
เบอร์ส่วนตัวเหรอคะ
ครับผม
นั่นแหละพี่คุยกับเขาดิไอ้ที่มึงไปช่วยเขาก่อนอ่ะ เขาจะดูค่าประกันรถเขาอยู่
ฮัลโหลครับพี่
ครับพี่ผมวิริยะประกันภัยนะครับ
ครับผม
พอดีจะขอความเมตตาหน่อยครับพี่พอดีมีไม่ตอนเกิดเหตุเนี่ยมีรูปถ่ายไหมครับ
รูปถ่าย
มีหรือว่ามีข้อมูลงานมีอะไรไหมครับว่าผมต้องทำรายงานนะครับ
รูปถ่ายผมไม่ได้ถ่ายไว้เลยครับพี่
อ๋อแล้วมีจดไว้หรืออะไรบ้างไหมฮะมีบันทึกกับของกู้ภัยไว้ไหมครับ
บันทึกกู้ภัยก็คือยังไงครับพี่
ก็คือพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยก็ช่วยเขาอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็นำรถไปส่งเขาที่โรงพยาบาลครับ
อ๋อ อ๋อพี่เป็นคนขับไปเองเหรอครับ
ใช่ครับผม
อ๋อยังไงขอบคุณมากๆครับก็
ครับ
เดี๋ยวอาจจะให้พนักงานนะครับไปสอบพยานสอบกู้ภัยอะว่ามันยังไงอะไรอย่างเงี้ย ว่าชนกันยังไงอะไรเงี้ยพี่สะดวกวันไหนอะครับพี่อยู่ทุกวันไหมครับพี่
อาจจะเข้ามาเป็นช่วงวันอาทิตย์ก็ได้ครับทำงานกันไม่เอ่ยวันอาทิตย์
อ๋อเหรอครับ วันอาทิตย์ ผมมาอยู่กรุงเทพพอดีลูกค้ามาแจ้งที่กรุงเทพครับ
ครับผม
ครับแล้วมีวันอื่นอีกไหมครับพี่สะดวกวันไหนอีกไหม
อืม ประมาณ ก็คือพรุ่งนี้ผมทำงานที่เทศบาลนะพี่ ที่ดับเพลิงตรงข้ามโรงเรียนเนี่ยแหละครับใกล้ๆหมู่ที่ครับ
เดี๋ยวนะ
ถ้ามาก็จะมาได้ประมาณช่วงเที่ยงอ่ะผมให้ปัก
ให้ปากคำใช่ไหมฮะเดี๋ยวขอเบอร์พี่หน่อยได้ไหมครับพี่
อันนี้ให้ได้ ใช่ครับ ได้ครับ
เบอร์อะไรครับผม
097ครับ
097ครับ
174ครับ
174ครับ
7050ครับ
7050คุณอะไรนะครับผม
พีครับ
คุณทีใช่ไหมฮะ
พีครับพอพานสระอี
อ๋อ คุณพีนะครับ
ครับผม
ไม่ได้ถ่ายรูปไว้ก็พี่ว่าลูกค้าผม เมาไหม
อืมไม่เมาครับพี่ก็คือตรงนั้นมันเป็นทางแยกแยกขวาก็คือจะขึ้นไปทางนครราชสีมาแยกซ้ายขึ้นไปสระบุรี
ครับผม
ก็คือตรงนั้นเป็นทางมืดแล้วมันปกปกไอตรงกับก็คือมันไม่มีไฟสัญญาณไฟไม่เพียงพอด้วยพี่มันเป็นที่มืด
อ๋อครับ
ก็คือมันจะเป็นเกาะเกาะแยกใช่ไหมพี่ก็แก เป็นเหลี่ยมพอดีแล้วแกมองไม่เห็นแล้วแกปีนขึ้นไปเลยครับแล้วก็เสียหลักล้ม
ไอ้แยกขาวดำหรือเปล่านะฮะ
ใช่ครับผม
ไอ้ตรงไอ้ขอบปูนที่มันเป็นขาวดำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ก็คือปีนขึ้นไปปุ๊บเสียการทรงตัวก็ทำให้ล้มครับ
อืมครับแล้ววันนั้นเขาจำได้ไหมครับพี่ว่าเขาใส่เสื้อสีอะไรอะครับ
อืมวันนั้นน่าจะเป็นเสื้อสีดำกางเกงทหารนะครับกางเกงลายพรางทหารนะเกงใส่ ขาขยุ่มอะครับ
อ๋อ
ถ้าผมจำไม่ผิด
อ๋อครับเออแล้วเขามากันกี่คนนะครับพี่
มาคนเดียวครับ
อ๋อกลับมาคนเดียวแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลเลยนะฮะ
ใช่ครับผม ก็คือเขามีแผลถลอกแล้วก็มีอาการปวด
ไป
ชายโครงด้านขวาครับ
อ๋อครับ
ครับ
ทำไมไม่ถ่ายรูปเลย
ได้ครับพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องรบกวนขอความเมตตาหน่อยแล้วให้ไปที่ไหนนะครับ
อืถ้าช่วงเที่ยงมาที่มูลนิธิได้เลยครับช่วงเที่ยง
ที่มูลนิธิเนี่ยทานโทษพอดีผม search แล้วมันไม่ขึ้นอ่ะมูลนิธิอยู่ตรงไหนนะครับ
อ่า search คำว่าไออันนี้ก็ได้ครับมูเอ้ยลองค้นหามูลนิธิพรหมธรรมสถานสงเคราะห์สีคิ้วยังครับ
คือขึ้นแล้วขึ้นก็ขึ้นอยู่ครับพี่แต่ว่า search ใน map อะมันยังไม่ขึ้นครับ
อืม ถ้า search ใน
มูลนิธิสถาน
map ไม่ขึ้นงั้น search ที่เอาง่ายๆพี่อบตสีคิ้วหรือไม่ก็โรงเรียนสวัสดิ์ครับจะอยู่ใกล้ๆกัน
อบต
อบตสีคิ้วหรือไม่ก็โรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาครับมันจะอยู่ใกล้ๆกัน
สีคิ้วนะ อ่าได้ครับผมยังไงขอบพระคุณมากเลยครับผมคณิสรนะครับวิริยะประกันภัยครับ
ครับผมครับ
0971747050นะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ